เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุดเก้าสิบเอ็ดเล่มพิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ห้าสิบหกหน้าสี่ร้อยสิบแปดถึงสี่ร้อยยี่สิบสอง กุณฑกะปูวชาดก ว่าด้วยมีอย่างไรก็กินอย่างนั้น บุรุษกินอย่างไรเทวดาของบุรุษก็กินอย่างนั้น ท่านจงเอาขนมรำนั้นมา อย่าให้ส่วนของเราเสียไปเลย จบกุณฑกะปูวชาดกที่เก้า อรรถกถากุณฑกะปูวชาดกที่เก้า พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระนครสาวัตถี ทรงปรารภบุรุษผู้เข็ญใจอย่างหนัก ตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า ยะถันโนปุริโสโหติดังนี้ ความพิสดารว่า ในพระนครสาวัตถี บางครั้งสกุลเพียงสกุลเดียวเท่านั้นถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข บางครั้งสามถึงสี่ตระกูลรวมกันบางครั้งด้วยความร่วมมือกันเป็นคณะ บางครั้งด้วยความร่วมใจกันของผู้ที่อยู่ร่วมถนน บางครั้งรวมคนที่มีฉันทะความพอใจหมดทั้งเมืองถวายทานแด่พระสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประมุข ก็ในครั้งนั้นมีภัตที่ชื่อว่า วิถีภัต วงเล็บเปิดคือการถวายภัตตาหารของผู้ที่อยู่ร่วมถนนกันวงเล็บปิด ได้มีขึ้น ครั้งนั้นพวกมนุษย์กล่าวเชิญชวนกันว่า เชิญท่านทั้งหลายถวายข้าวยาคูนำของขบเคี้ยวมาถวายแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประมุขกันเถิด ในการนั้น ยังมีลูกจ้างของคนเหล่าอื่นผู้หนึ่งเป็นคนยากจนอยู่ในถนนนั้น คิดว่า เราไม่อาจถวายข้าวยาคูได้ ของขบเคี้ยวพอจัดถวายได้ แล้วนวดรำชนิดละเอียดให้ชุ่มด้วยน้ำ ห่อด้วยใบรักเผาในกองเถ้าคิดว่า เราจักถวายขนมนี้แด่พระพุทธเจ้า ถือขนมนั้นไปยืนอยู่ในสำนักพระศาสดา พอพระศาสดาตรัสครั้งเดียวว่า พวกท่านจงนำของขบเคี้ยวมาเถิด ก็ไปก่อนคนทั้งปวง ใส่ขนมนั้นในบาตรของพระศาสดาแล้วยืนอยู่ พระศาสดาไม่ทรงรับของขบเคี้ยวที่คนอื่นๆถวาย ทรงเสวยของขบเคี้ยวคือขนมนั้นเท่านั้น ในขณะนั้นเองทั่วทั้งพระนคร ก็ได้มีเสียงลือตลอดไปว่า ได้ยินว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงรังเกียจของขบเคี้ยวทำด้วยรำ ของมหาทุกขตะบุรุษ ทรงเสวยเหมือนเสวยอมฤตฉะนั้น อิสระชนมีพระราชาและมหาอมาตย์แห่งพระราชาเป็นต้น โดยที่สุดตลอดถึงคนเฝ้าประตู ประชุมกันทั้งหมดทีเดียว ถวายบังคมพระศาสดาแล้วเข้าไปหามหาทุกขตะบุรุษพากันกล่าวว่า พ่อมหาจำเริญ เชิญพ่อรับเอาทรัพย์ร้อยหนึ่ง สองร้อย ห้าร้อย แล้วให้ส่วนบุญแก่พวกเราเถิด เขาตอบว่า ต้องกราบทูลสอบถามแล้วถึงจะรู้ แล้วไปสู่สำนักของพระศาสดา กราบทูลเนื้อความนั้น พระศาสดาตรัสว่า ท่านจงรับทรัพย์แล้วให้ส่วนบุญแก่สรรพสัตว์เถิด เขาเริ่มรับทรัพย์พวกมนุษย์พากันให้ด้วยการประมูลเป็นทวีคูณ จตุรคูณ และอัฐคูณเป็นต้น ได้ให้ทรัพย์กันถึงเก้าโกฏพระศาสดาทรงกระทำอนุโมทนาแล้วเสด็จไปวิหาร เมื่อพวกภิกษุแสดงวัดปฏิบัติถวายแล้ว ประทานพระสุคโตวาทเสด็จเข้าพระคันธกุฎี เวลาเย็นวันนั้น พระราชารับสั่งให้มหาทุกขตบุรุษเข้าเฝ้า ทรงบูชาด้วยตำแหน่งเศรษฐี พวกภิกษุตั้งเรื่องสนทนากันในโรงธรรมว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย พระศาสดามิได้ทรงรังเกียจขนมรำที่มหาทุกขตบุรุษถวายเลย ทรงเสวยเหมือนอมฤต ฝ่ายมหาทุกขตบุรุษเล่าได้ทั้งทรัพย์จำนวนมากได้ทั้งตำแหน่งเศรษฐีถึงสมบัติอันยิ่งใหญ่แล้ว พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่เราไม่รังเกียจ บริโภคขนมรำของเขา ถึงครั้งที่เป็นรุกขเทวดาในกาลก่อนก็เคยบริโภคเหมือนกัน แม้ในครั้งนั้นเล่าเขาก็อาศัยเราได้ตำแหน่งเศรษฐีเหมือนกัน แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นเทวดาสถิตณต้นละหุ่งต้นหนึ่ง ครั้งนั้นพวกมนุษย์ในหมู่บ้านนั้นพากันยึดเอารุกขเทวดาเป็นมงคล เมื่อถึงงานมหรสพคราวหนึ่ง พวกมนุษย์ต่างพากันกระทำพีกรรมแก่รุกขเทวดาของตนของตน ครั้งนั้นมีทุกขตะมนุษย์ผู้หนึ่ง เห็นคนเหล่านั้นพากันปรนนิบัติรุกขเทวดาก็ปฏิบัติต้นละหุ่งต้นหนึ่ง ผู้คนทั้งหลาย พากันถือเอาดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้และของขบเคี้ยวของบริโภคเป็นต้น นานับประการไปเพื่อเทวดาทั้งหลายของตน ฝ่ายเขามีแต่ขนมรำก็ถือไปพร้อมกระบวยใส่น้ำ หยุดยืนไม่ไกลต้นละหุ่ง คิดว่าธรรมดาย่อมเสวยแต่ของขบเคี้ยวอันเป็นทิพย์ เทวดาคงจักไม่เสวยขนมรำนี้ของเรา เราจะยอมให้ขนมเสียหายไปด้วยเหตุนี้ทำไม เรานั่นแหละ จักกินขนมนั้นเสียเอง แล้วก็หวนกลับไปจากที่นั้น พระโพธิสัตว์สถิตเหนือข้าคบกล่าวว่า บุรุษผู้เจริญหากท่านเป็นใหญ่เป็นโต ก็ต้องให้ของขบเคี้ยวที่อร่อยแก่เรา แต่ท่านเป็นทุกขตะ เราไม่กินขนมของท่านแล้วจะกินขนมอื่นได้อย่างไร อย่าให้ส่วนของเราต้องเสียหายไปเลย แล้วกล่าวคาถานี้ความว่า บุรุษกินอย่างไรคนของบุรุษก็กินอย่างนั้น ท่านจงเอาขนมรำนั้นมา อย่าให้ส่วนของเราเสียไปเลย ดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า ยะถันโนความว่า คนบริโภคอย่างใด บทว่า ตะถันนาความว่าแม้นเทวดาของคนผู้นั้นก็บริโภคอย่างนั้นเหมือนกัน บทว่า อาหาเลตังกุณฑปูวังความว่า ท่านจงนำเอาขนมที่ทำด้วยรำนั้นมาเถิด อย่าทำลายส่วนได้ของเราเสียเลย เขาหันกลับมามองพระโพธิสัตว์แล้วกระทำพีกรรม พระโพธิสัตว์ก็บริโภคโอชาจากขนมนั้น แล้วกล่าวว่า ดูก่อนบุรุษท่านปฏิบัติเราเพื่อต้องการอะไร เขากล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เป็นใหญ่ ข้าพเจ้าเป็นคนเข็ญใจมาปรนนิบัติก็ด้วยหมายใจว่าจะอาศัยท่าน แล้วพ้นจากความเป็นทุกขตะพระโพธิสัตว์กล่าวว่า ดูก่อนบุรุษผู้เจริญ ท่านอย่าคิดเสียใจไปเลย ท่านทำการบูชาเราผู้มีกตัญญูกตเวที รอบต้นละหุ่งนี้ มีหม้อใส่ขุมทรัพย์ตั้งไว้เรียงราย จวบจนจรดถึงคอ ท่านจงกราบทูลพระราชา เอาเกวียนมาขนทรัพย์กองไว้ณท้องพระลานหลวง พระราชาก็จักโปรดปราน ประทานตำแหน่งเศรษฐีแก่ท่าน ครั้นบอกแล้วพระโพธิสัตว์ก็อันตรธานไป เขาได้กระทำตามนั้น แม้พระราชาก็โปรดประทานตำแหน่งเศรษฐีแก่เขา เขาอาศัยพระโพธิสัตว์ถึงสมบัติอันใหญ่หลวง แล้วไปตามยถากรรมด้วยประการฉนี้ พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า ทุกขตบุรุษในครั้งนั้น มาเป็นทุกขตบุรุษในครั้งนี้ ส่วนเทวดาผู้สิงอยู่ณต้นละหุ่ง ได้มาเป็นเราตถาคตฉนี้แล จบ อรรถกถากุณฑกะปูวชาดกที่เก้า